เรามายกเนาะยกระดับศรัทธา สมมติว่าเราทำทานมาเยอะนะทานบ้างไม่ทานบ้างก็ดีเรา ไปรักษาศีลแปดไปสวดมนต์ไหว้พระมาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยเราสมควรที่จะยกระดับขึ้นมาใน อริยสัจได้แล้วล่ะเนาะยกระดับขึ้นมาศึกษา ในเกี่ยวแก่กับอริยสัจเนาะสัจจะความจริงที่เราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ เพื่อจะวางความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวตนของเรา คิดว่าเป็นของเรานะแม้กระทั่งความสุขความทุกข์ความเฉยอดีตอนาคต นะแม้กระทั่งร่างกายนี้นะแม้กระทั่งดินน้ำไฟลมนี่นะ เราก็ต้องยกขึ้นมาซะยกขึ้นระดับจิตขึ้นมา พัฒนาก็คือพัฒนาคือยกระดับจิตนะยกระดับองค์ความรู้ ขึ้นมาว่าในศาสนาพุทธไม่ได้มีแค่ศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้มีแค่ทานไม่ได้มีแค่ศีล นะมันมีสมถะวิปัสสนาอยู่นะ มันมีหนทางที่จะมาเรียนรู้ธรรมชาตินะมีหนทางที่จะดำเนินเข้าสู่ความพ้นทุกข์ แล้วก็ต้อง ยกระดับจิตใจเราแล้วแหละ นะนี่แหละส่วนมากคนมันไม่เข้าใจนะแล้วก็ไปดูถูกดูแคลนนักปฏิบัติ ด้วยว่าเขาจะไม่มีความสามารถก็เลยสอนแค่ทานกับศีลและก็ปลูกศรัทธาในเบื้องต้นดีไหมดีหมดถูกไหมถูกหมด นะแต่ว่า มันมีเส้นทางที่จะดำเนินเข้าสู่ความพ้นทุกข์อยู่ทำไมไม่พากันไปตีแผ่ ทำไมไม่พากันมาเปิดเผยสิ่งเหล่านี้นะเพื่อให้ญาติโยม ที่เขาไปปฏิบัติธรรมเขาก็อยากพ้นออกจากความพ้นทุกข์นั่น นะเขาอยากพ้นทุกข์ทั้งนั้นแหละนะ ใช่ไหมล่ะทุกคนก็อยากพ้นทุกข์ ถึงเข้าไปศึกษาธรรมะเพราะมีทุกข์ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวในเรื่องความสูญเสีย ในเรื่องของการล้มละลาย เห็นไหม สัจจะความจริง ที่ควรที่จะมาศึกษา นะมันน้อยไงมันน้อยมันน้อยเนาะให้รู้เนอะว่าถ้าเรามีทานมีศีลนะเราก็ขยับขึ้นไปเป็นสมาธิปัญญา นะไม่ใช่ขั้นสูงอะไรหรอก อ้าวสาธุเนาะ จำชื่อไม่ได้หลวงพี่อะไรเนาะเนาะสึกหรือยังนี่นะ นั่นแหละ นะให้เราเข้าใจการนมัสการพระอาจารย์ครับมีคำถามอะไรก็ถามมาเลยการนมัสการครับสาธุสาธุทั้ง 30-40 ท่าน ทางทุกแค่ไหนอย่าทิ้งธรรมพระในดอก12ท่านและช่องแดงช่องฟ้าด้วยเนาะ มีอะไรจะมาสนทนากันก็สนทนากันได้มีอะไรจะถามก็ถามยกระดับจิตเรานะ ยกระดับการประพฤติปฏิบัติเราศีลก็ทานก็ทำปกติศีลก็นั่นแหละกายวาจาใจปกติ นะมันก็มีทานภายนอกทานภายในด้วยทานอารมณ์ด้วยนะ เข้าใจไหมล่ะการนมัสการเจ้าข้า ออกจาก ที่ไม่ได้ มีคำถามอะไรไหม อ้าวแอดมินมีคำถามอะไรไหม
สักครู่นะคะ สักครู่นะคะพระอาจารย์